ท่านที่เกิดปีชวดเนี่ยหรือว่าปีหนูนะครับ มิ่งขวัญเนี่ยโชคลาภเนี่ยอยู่ที่ต้นมะพร้าวและต้นกล้วยนะครับ เป็นธาตุน้ำนะครับชั้นสาเนี่ยเป็นเทวดาผู้ชายนะครับ หนูวันพฤหัสเขาเรียกว่าหนูเทวดาเลี้ยงนะครับก็ถือว่าดีนะครับถ้าเกิดเวลากลางวันจึงจะดีเกิดกลางคืน ไม่สู้ดีนักนะครับเป็นชายจะอาภัพนะครับ คู่ที่เหมาะสมก็คือปีมะโรงปีวอกคู่ที่ไม่ถูกโฉลกคือปีละกาปีมะเมียปีมะแม่ นะครับดวงชะตาคนเกิดปีชวดวันพฤหัสเป็นผู้ที่อุดมด้วยโภคทรัพย์เรียกว่ามีบุญเก่าอยู่มากทำให้ชีวิตนั้นดีไม่ต้อง ล้มลุกคุกคานมากนักนะครับแต่จะไม่ค่อยรอบคอบในการตัดสินใจเป็นเหตุให้เสียเงินเสียทองอยู่บ่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ทันจะคิดนะครับมีความผิดพลาดเสมอ นะครับเพราะว่าเป็นคนใจร้อนใจเร็วนะครับพระคู่บารมีที่ควรบูชาติดตัวสำหรับท่านที่เกิดปีชวดวันพฤหัสนะครับควรที่จะแขวนหรือบูชาพระปางสมาธิเพื่อแก้ดวงแก้ชะตาและก็พระราหูนะครับก็หวังว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เกิดปีหนูวันพฤหัสนะครับเพื่อแก้ดวงในการที่ไม่รอบคอบนะครับก็ขอให้โชคดีสวัสดีครับ